1 2 3 go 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 ระวังระวังหายระวังหายดูประโยคแรกค่ะ ห้องสมุดอยู่ข้างๆ สถานีตำรวจครูใส่ the ให้คำเรียบร้อยแล้ว หาคำที่ถูกต้อง ข้อ 2 ร้านขนมปังอยู่ข้างหลังมินิมาร์ทนะคะ ข้อ 3 สถานีดับเพลิงอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียน แล้วก็ข้อ 4 โรงพยาบาลอยู่ข้างหน้าร้านค้า Go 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 อย่าลืม is อย่าลืมตำแหน่ง อย่าลืมจุด ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันเอาบังบังช่วยกันช่วยกันห้องสมุดอยู่ข้างหลังข้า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 งสถานีตำรวจกริ่งอยู่นี่กริ่งอยู่นี่ช่วยกันช่วยกัน อย่าทะเลาะกันช่วยกัน ช่วยกันเช็ค ช่วยกันตรวจสอบดูว่าเพื่อนถูกหรือเปล่า อย่ากลับหัวกลับหาง Stop stop อ้าว stop Touch your head อ้าว ทุกคน sit down ก่อน sit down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  อ้าวกรุ๊ปอะไรคะ group 4อ้าว group 4ทุกคนทุกคนมา เอางานมาด้วยลุ้นก่อน ต้องลุ้นก่อน อ่ะครูถือให้ ออกมาทุกคนเลยลูก เอามา มาลุ้นเดี๋ยวเขาผิดเดี๋ยวเขาผิดลุ้นก่อนอ่า no no stop stop
ผมรวมไว้
touch your head ไม่เอาไม่จับไม่จับ
ไม่จับไม่ตก
อ่ะ มาดู อันแรก อ่านว่าอะไร The
Library
is next to the police station ห้องสมุดอยู่ข้างๆ สถานีตำรวจถูกไหมถูก อ้าว one point ต่อไปร้านขนมปังอยู่ข้างหลังมินิมาร์ท The bakery shop is behind the mini mart ถูกไหมถูกข้างหลังถูกมีจุดถูกต้อง ต่อไป number 3 ข้อ 3 The fire station is ตรงข้าม opposite the School ถูกต่อไป สุดท้าย The hospital is ข้างหน้าคือ in front of the shop ถูกไหม ถูกไหม อ้าว ถูกเต็ม4คะแนนถ้าตบมือให้เพื่อนหน่อย สุดยอดอ่ะ เก็บใส่ถุง
เก็บ
แล้วเอามาคือไม่ต้องแกะอ่ะ ไม่ต้องแกะ อันที่ยังไม่ได้แปะหนูเก็บใส่ถุงเลยลูก แล้วเอาอันนี้มาคืน
อันนี้ไม่แปะกันที่ถุงก่อน แปะไปหมดแล้ว แล้วต้องแปะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง
อุ้ยเกือบแล้วกลุ่มนี้เหลืออีกกี่คำ
สองคำแรก
อุ้ยนิดเดียว
ช่วยตองหา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะ มา
ไม่
Come on come on เก็บเก็บเก็บ
ไป
เก็บ อันที่ไม่ได้แปะเก็บใส่ถุง
เราสุดที่ไวมาก
อันที่ไม่ได้แปะเก็บใส่ถุง
อันที่แปะไว้อย่างนั้น
อันที่แปะก็เอาไว้อย่างนั้น ได้ได้อ่ะมาหมดมาวาง อ่ะวาง
ตองเอาไว้ไหม
ตัวแทนกรุ๊ปมาวางอ่ะแล้วกลับที่เดิม
โดนปะแปะบอกยังไม่ต้องแกะ
หรือว่าจะเอาอีกสักรอบ
เอาอีก
อ่ะที่เหลือที่เหลืออ่ะกลุ่มนี้ลอยไปแล้วนะ กลุ่มนี้ลอยไปแล้ว
ลอยไปแล้ว
เอา งั้นทุกคนเอากลับไป
ไม่ใช่แกะ
เพื่อความเสมอภาคแกะออก แกะออก
แกะเอา
แกะออกเอาใหม่ แกะออกแล้วใส่ถุงเหมือนเดิม
เอาใส่ถุงมาตีเอาใส่ถุง
เอาใส่ถุงเหมือนเดิม
ใหญ่
เอาใส่ไปเลยใส่ไปเลย ให้อีกรอบหนึ่งให้อีกรอบหนึ่ง
เรา
หาผู้ชนะ
ออกนะ
ฮะ
โฟกะลอยไปแล้ว
ลอยไปแล้วเดี๋ยวรอทำงานนะคะ คอยเชียร์เพื่อน อย่าเสียงดังนะ คอยเชียร์เพื่อน เร็ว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 เก็บใส่ถุงไหม อย่าเลียงสิอย่าเลียงโกงมะเนี่ยแอบเลียงมะเนี่ยเอาใส่ถุงไว้เหมือนเดิม
เอาหนูไม่ได้เรียนเลยค่ะ
อ้าวมา ไปไป เอาใหม่ อีกรอบหนึ่ง หาผู้แพ้สองทีมสุดท้ายคราวนี้เอาอีกแค่ทีมเดียวนะ อีกรอบหนึ่ง มีโคโดโมะไง อยากเล่นแป้ง แต่ว่าแปะความน่ารักน่ารักพอ นะคะ อ้าว
พูดแต่โตได้ไหมน่ะ
กรุ๊ปเหลือกรุ๊ปอะไร group 1 group 2 group 3 อ้าว group 1 raise your hand group 2 group 3 อ้าว Are you ready?
เย้
1 2 3 go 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 เร็วเร็วเร็วช่วยกันช่วยกัน
เราไม่เกี่ยว
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันเอาใหม่ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ช่วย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  ห้องสมุดข้างๆสถานีตำรวจ เดี๋ยววิ่งชนครูเดี๋ยวครูเอากิ่งออกมาก่อน อ้าวกริ่งอยู่นี่กริ่งกริ่งกริ่ง อ๋ออันนี้ตำแหน่งปักกิ่ง เหรอสีแดงสีดาวลูก Go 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 เร็ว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  go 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 กริ่งอยู่นี่ เร็ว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  เช็คก่อนนะ มั่นใจก่อนนะ มั่นใจก่อนนะ
อันที่หนึ่งสถานีตำรวจ
อ้าว stop อ้าว sit down sit down sit down
ยังไม่ต้องเก็บ
ยังไม่เก็บยังไม่เก็บยังไม่เก็บเอาที่เหลือใส่ถุงร้อยก่อนอ้าว group one come on everybody มา come on มาโชว์ เนี่ย อ่ะ group one อ้าว ถืออ่ะทุกคนช่วยกัน เอานี่ไปอ่านดีกว่า เอาถือ อ่ะอ่านให้เพื่อนฟังดิเช็ค ข้อหนึ่งอ่านภาษาอังกฤษ
The library is next to the police station.
ถูกไหมคะข้อหนึ่ง อ้าว one point ต่อไปข้อสอง
The bakery shop is behind the mini mart.
ถูกไหม ถูกต้องต่อไปข้อสาม
The fire station is opposite the school.
สถานีดับเพลิงอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนถูกไหมถูกต่อไป The hospital is
In front of the shop.
โรงพยาบาลอยู่ข้างหน้าร้านค้าถูกไหมถูกค่ะปรบมือ อย่าเพิ่งร้องไห้ อย่าเพิ่งเสียใจ อ้าว เก็บทุกอย่างกลับมาคืนคุณครู